มาครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นโปเกมอนอยู่ในแรงกันนะครับเดี๋ยวเราจับคู่กันก่อนนะครับ จับคู่14วิ แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คนที่อยากเล่นโปเกมอนยูไนท์ สามารถโหลดได้ที่ Android Google Play อ่ะคู่มาแล้ว เข้าไปโอ้ผมยังไม่มีชุดเลยนี่หว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาชุดจากนี่ เริ่มมาจะได้น้องแชนเดล่าเหมือนเดิมนะคะ เรียกน้องไปเลยลืมซื้อของให้น้องอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเลนบนนะคะมาดูกันว่าเราจะได้ไปกับใคร ไฟไอโร่ค่ะปะมีโฮชิกะริสึน้องกระรอกน้อยของเรานะครับ แล้วอีกสองคนจะเป็นใคร อีกสองคนเป็นแฮปปี้นะหนึ่งคนนะครับและบาเลียส สองคนนี้เขาเลือกเป็น sup นะครับ คนอยากจะ support ทีมไม่ให้ทีมโดนกระทืบ5 4 3 2 1 0ยังไง เจอน้องเอ้ยเจอซาร่าเจอกาเบรียสยาดูรันเซไนและอินวาพาริส ซึ่งคนที่จะมาเป็นบนมีสิทธิ์ที่จะเป็น น้องยาดูรันเซไนและอินวาพาริส ส่วนเลนบนเราจะไปกับใคร อยากไปกับน้องกระรอกน้อยโฮชิกะริสึ โอเคไปกับน้องกระรอก เอยาคุมะอย่าแย่นะถ้าแย่แย่งกลับนะ ขอแล้วกันให้น้องกระรอก แบ่งกันนะ แบ่งกันพี่แบ่งกันเอาไหนเฉดโอ้ยเน็ต โอเค แล้วน้องกระรอก เขามาแล้ว ไม่รู้แต่เอ็มไปได้ทันหนูแล้วก็ดี เซอร์ไนท์ เซอร์ไนท์เซอร์ไนท์เรียบร้อยเซอร์ไนท์ตายอินวาพาเลส
ซื้อผมอีกแล้วไง
ยังไงอินวาพาเลส
เอ้าผมหมวก KFC แล้วอ่ะ
โด นสตันฮอชิกาลิซึถอย
เออ
ไม่เป็นไรยินได้ยิน ขอยัดแต้มละกัน
หมวก KFC มันกันแดดได้เยอะกว่า
สตันไป โฮชิกาลิซึกลับบ้านก่อนไหม
หมวกอยู่ไหน KFC
สภาพเลือดนายช่วย
เป็น ไปเดี๋ยวจะพาไปเซเว่นอ่ะ
อินวาพาเลสอินวาพาเลส อินวาพาเลสยังไงยังไงยังไงครับเรียบร้อย เราจะเล่นสาย overheat กันนะครับ เรียบร้อย ยังไง เซระ ขอทำแต้มก่อนแล้ว
กระเป๋านี้ไปเหรอ
ยังไงยังไงเซรา
ทำได้แบบนี้
เซรา ยังไง เชเลีย
นี่ไปซื้อที่ไหนแล้วอ่ะ
ยังไงยังไงอ้าวโดนสตาร์หน้าขัด
ร้านนี้
มา ไหนเฉดไหนเฉดยังไงต่อยังไงต่อเคอเรียไม่ตาย โอ้โหเลือกเคอเรีย
เดี๋ยวดูให้ด้วยนะ
เลือด ยังไงนะอินวาพาเลสเอาไหมโอ้ย ไม่ได้ไปไหนยัดแต้ม มีคนเอาคิวทาริสอย่าขมมาไปทำแต้มเลยพี่ไม่ต้องมารัด รัดไม่รอดครับ โดนยาขมาเก็บไปยัด ไป4แต้มวิวัฒนาการแล้ว มาด้วยสายผสมที่ต้องการ เซรา เซรายังไงเรียบร้อย โอเคได้ก่อนหมดรัว รัดยังไงรัดรัดโดนโดนโดน ยังไงครับ โฮลบีโฮลบี ยัดแต้มไปเอาอินวาพาเลสมาลุ้นแล้วล่ะ อินวาพาเลสหนีเหรอหนีหนีทำไม ขอยัดหน่อยแล้วกัน5แต้ม อินวาพาเลสไม่ต้องไปหรอก อะไรอะไรเข้ามารู้เข้ามารู้แต่ตามไปยาโรรัน ยาโรรันยังไงยาโรรันยาโรรัน ไม่เรียบร้อย เคเรียตัวเคเรียเครื่องปรับอากาศ อินวาพาเลสไม่น่ารอดครับดูสน8เซราล่า แต่ อย่าแต้มก่อนละกัน เดี๋ยวแต้มเดี๋ยวเขาจะยัด เถอะ เฮ้บาเรียได้คิวขอแต้ม ยังไงเรียบร้อย ความจริงเชนเดล่าบามากแต่ว่าที่เห็นผมอ่ะ อาจจะเป็นเพราะผู้เล่นใหม่แหละ ถ้าเป็นเพราะผู้เล่นเก่าผมว่าเขาเอาพวกเก่งกล้าแอปโซดมาล้วนทีเดียว แชนเดล่าน่าจะตาย ด้วยความที่แชนเดล่าเป็น attacker ที่ไม่ถึกไม่มี skill หนี ความจริงเราบอกไม่มี skill หนีไม่อย่างน้อยยังมีโปรโตเกอร์ที่ slow ให้อะ แล้วก็จะมีใบที่อาจจะที่จะ stun ตัวได้และใบ skill แต่น้องไม่เร็วไงแถมมันก็ไม่ได้แบบหน้าขนาดนั้นด้วย โบเดโกสอารีนา เซราไม่แตะ โอ้ยยิงบุคามารูไม่ทัน เก็บยาโดนไว้กันข้อหารัดเพื่อนแล้วมากัน ผมก็เบื่อศัตรูเข้าป้อมปุ๊บโลกโคตรหนา เอาเซราโอล่า โอ้ เสียจะไปยันล่างดีไหม ยิงไป ยังไงยังไง โถ เย็ดแต้มดีไหม เอามาไฟโล โอ้ยในหมู เอาอย่าโดนสายน้ำร้อนสายน้ำร้อนอย่าโดนถือว่าเป็นสายที่แรงนะครับ แต่ผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อย ถ้าเล่นแบบจะเป็นแทนช่วยเพื่อนจริงผมแนะนำโต้ขึ้น ขอเย็ดแต้มละกัน50แต้มไม่มีคนเห็น เอดออกมาแต่ว่ามาไม่ทัน ดักฆ่าแทน2ตัวแต่คู่ เซไนท์น้องเซไนท์ ข้ามารุโดงบาเลียเก็บ บาเลียเก็บเลจิเอริคี ละลายแทน หูเคเรียดาเมจโคตรโหดไปเลยเซไนท์ ท่านผู้ชมอาจจะแบบเอ้ยทำไมคนนี้เรียกพี่เรียกชื่อโปเกมอนหลายตัวกัน คือและผมเรียกแล้วแต่ร่าง เพราะมีหลายร่างผมก็เรียกหลายรอบ40แต้มไปอีก เซไนท์ยิงงนอะไรยิงงนอะไร อุเซรา damage แรงอยู่แรงอยู่จะตบไม่เข้ารอแทบปีนานให้อยู่ในมือ เอา อินวาพาเลสอยากโดนคอมโบไหม เซไนท์เอาเซไนท์โดน combo แน่นอน น่าจะ combo แตก เออไม่ต้อง combo แค่ skill ก็แตกอะอินวาพาเลสโดนโดนโดน ละลายอินวาพาเลสแบบง่ายได้ เซไนท์แฮปปี้นาตายบาเรียได้เฮ้ยอย่ามายุ่น อย่ามายุ่นเซราเซราแตกเฉย เอาไปบอลเกงกีโอฮี กลับบ้านก่อนแล้วกันไม่จะหมด ใกล้2 นาทีลงไปเลนล่างก่อน เลนล่างเกิดการตะลุมบอลเดือดนะทำไมฝั่งศัตรูเลนล่างยังไม่แตกเลย พี่ไปเอาเรือคอซ่ากันแล้วก็ขอ50 แต้มอะไรอะไร ขอ50 แต้มแล้วกัน50 แต้มเสร็จแล้วไปเอาเรือคอซ่า เอาเรือคอซ่าเร็วแล้วก็ไปเอาวิยาโดนยัด พี่เดี๋ยวเอาเรือคอซ่ากัน เรียบร้อยแฮปปี้นาเอาเรือคอซ่าทำไมแฮปปี้นากับบาเรียมันรัดเก่งจัง สายเอียนวะนะรัดโคตรเก่ง เซอร์ไนท์อุ้ยคิดว่าอยู่ในมูดยังไม่โดนนะยังโดนอีก โอเค อ้าวจบยังไม่หยัดเลย โอเคคะแนนน่าจะชนะนะดูจัดส่วน ทีมเขาแค่จะทำอะไรเราไม่ได้เลย ผลออกมาก็คือ ไอเบลละไอเบลสมา โอเล่ชนะ34 คิว